สวัสดีค่ะยูริอุคุรินะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ที่ชื่อว่า Rayshii นั่นเองค่ะอ่ะก็แบรนด์นี้นะคะก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามีดารานะคะ แล้วก็เน็ตไอดอลมากมายเลยนะคะ ที่รีวิวใน Instagram กันนะคะ รวมถึงคุณหนิงปณิตานะคะ ก็ใช้แล้วก็บอกต่ออีกด้วยค่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่ชอบนะคะ พวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ รับรองเลยนะคะว่าห้ามพลาดครีมตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยแหละค่ะได้นำเข้าสารสกัดจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะอ่ะพูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ทุกคนอยากจะดูรีวิวนี้กันแล้วใช่ไหมเอ่ยคะงั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง
นี่เลยค่ะหน้าตาของเจ้าครีมเห็ดเรชิก็หน้าตาน่ารักน่าใช้มากๆเลยเนาะส่วนประกอบสำคัญของเจ้าครีมตัวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ได้แก่สารสกัดจากเห็ดเรชิ สารสกัดจากการหมักข้าวด้วยยีสต์ hyaluronic acid จากญี่ปุ่น alpha arbutin แท้จากสวิตเซอร์แลนด์ สารสกัดจากไข่มุก สารสกัดจากดอกซากุระ สารสกัดจากใบบัวบก อนุพันธ์วิตามินซี และสารสกัดจากดอกกะหล่ำค่ะ จุดเด่นของครีมแบรนด์นี้นะคะ ที่ต่างจากครีมแบรนด์อื่นๆนะคะ ก็คือนักวิจัยของเขานะคะ พยายามปรับสูตรพัฒนาสูตรให้เหมาะกับผิวคนไทยที่สุดค่ะ เพราะว่าผิวคนไทยนะคะ มีสภาพผิวที่หลากหลายนั่นเองนะคะ โดยเขาได้ปรับสูตรพัฒนาสูตรให้มีสารสกัดต่างๆนะคะ เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะลดการระคายเคืองและการแพ้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะ ได้ดีอีกด้วยนะคะ และยังทำให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำใต้ผิวนะคะ จึงสามารถทำให้ผิวเนี่ยดูอวบอิ่มนะคะ ลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยค่ะ ถือว่าเราใช้ครีมตัวนี้นะคะ ก็สามารถขจัดปัญหาผิวได้ครบในหนึ่งเดียวเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปกติครีมทั่วไปนะคะ จะมีแต่อย.รับรองใช่ไหม แต่ที่ยูริก้าลองใช้เจ้าครีมเห็ดเรชิตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการส่งตรวจสารอันตรายเพิ่มเติมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพิ่มอีกสามตัวนะคะ นั่นก็คือหนึ่งนะคะ สารประหลอดนะคะ สองนะคะ กรดวิตามิน เอ นะคะ และสามนะคะ ไฮโดรควีโนน หรือว่าสารฟอกขาวนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยรับรองได้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยปลอดภัยไร้สารอันตรายแน่นอนค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนที่แพ้ง่ายนะคะ จากสารอันตรายต่างๆมานะคะ ที่มีหน้าบางนะคะ ไม่สามารถใช้ครีมทั่วไปตามท้องตลาดได้นะคะ สามารถใช้เจ้าครีมเห็ดเรชิตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงดังเดิมนะคะ เพราะเหมือนเป็นการดีท็อกซ์สารพิษออกจากหน้านั่นเองค่ะ งั้นเรามาดูเนื้อครีมของเจ้าครีมตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นสีครีมอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นใดๆนะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะบนผิวหน้าเลยค่ะ เพราะว่าสามารถซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเย็นๆ และก็สบายผิวมากๆเลยค่ะ โดยเราจะใช้บำรุงในตอนเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ
ค่ะก็สำหรับผลการทดลองใช้ของยูรินะคะ ที่ได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าเนี่ยดูฟูดูเต็มดูอิ่มมากขึ้นนะคะ ดูสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ดูเรียบเนียนขึ้น เหมือนว่ารูขุมขนเนี่ยดูเล็กลงนิดนึงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสิวไม่ค่อยขึ้นเลยนะอะตั้งแต่ทดลองใช้มารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยเป็นสิวอะแล้วก็พวกรอยแดงต่างๆนะคะ สังเกตได้เลยว่าจะดูแบบน้อยลงมากเลยนะคะ จากแบบเป็นคนที่แบบเวลาใช้อะไรปุ๊บเนี่ยถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรแบบรู้สึกแบบอากาศเปลี่ยนอะไรเนี่ยผิวจะแดงง่าย จะมีรอยแดงขึ้นมาเป็นจุดนิดนึงนะคะ แต่ว่านี่แบบรู้สึกได้เลยว่าผิวดูสุขภาพแข็งแรงขึ้น ก็คือไม่ค่อยมีอาการแพ้อากาศหรือว่าแพ้มลภาวะต่างๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วย protect ผิวเราได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าแบบผลการทดลองใช้ของลีเนี่ยสรุปได้เลยว่าแบบรู้สึกพอใจมาก ไม่มีอาการแพ้ใดๆอีกทั้งยังทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกสุขภาพดีขึ้นได้จริงๆ อย่างที่เขาบอกไว้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยอยากหาครีมบำรุงดีๆสักตัวเนี่ยก็ถือว่าเจ้าครีมเห็ดเรชิตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็เป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามเว็บไซต์ของแบรนด์แฟนเพจของแบรนด์แล้วก็อินสตาแกรมของแบรนด์นะคะ ตามที่ริแปะให้ข้างล่างนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันนะคะอยู่ริเนี่ยจะแปะนะคะเว็บไซต์ต่างๆของแบรนด์เนี่ยให้ข้างล่างคลิป YouTube นี้อีกทีนะคะ สามารถเลื่อนลงไปแล้วก็กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยจะเอามาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ